สวัสดีครับ สวัสดี ยามเช้าครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าวาเลนไทน์ครับ บ้าสวัสดีครับ ว่าไงครับ ดูจานชูขุดสระครับ ฮะ
ไม่ไอ้ที่เราเราพูดอะเราบอกว่าให้มัน ไอ้ที่ที่เขาทำขอบขอบตรงนั้นเราบอกเขาแล้วว่าให้มันขุดเข้ามาอีก
ขุดเข้ามาอีก
เออใช่ไหมที่เรา
ที่ที่ผมปักไว้เห็นไหม
ทางนู้นอ่ะเธอก็ปักไว้เขาจะขุดแค่นั้นเหรอ
ใช่ใช่ที่ผมปักไว้นั่นคือรูปสระ ที่
มึงออกมาด้วย
ครับมามามาดูมา หมอขุดสระครับ อู้ดินแถวนี้ไหม สามเมตรครับ ครับ
แค่นั้นเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว แล้วเราบอกให้มันขุดตรงนั้นมาแล้วเธอทำไมไม่ให้เขาตรงนั้นอ่ะ
อะไรนะครับ
เราให้เขาขุดเข้าไปอีกข้างในอ่ะให้ให้มันเฉพาะที่เขตเขตที่มันเดี่ยดินเห็นไหม เราบอกกันแล้วเมื่อวาน
ขุด มาขุดเข้าไปอีกมันก็ที่มันก็แคบเลยครับ
อะไรแค่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเราปลูกกระท่อมไม่ได้ปลูกบ้าน
คูอ่ะ
ใช่ไหมแล้วตรงนี้เธอปักเพื่ออะไร
ก็นี่คือสระไงครับ เนี่ยคือคือสระ เนี่ยนี่คือสระไปนู่น
เข้าใจ ที่สระตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วตรงนี้
อันนี้ก็ใส่ดินไงครับ
นี่เราบอกไม่ต้องใส่ดินขอให้มันมาถึงนี่เลยอย่างนั้นมันก็แค่นิดเดียวสิ คุยคุยกันไม่รู้เรื่องเมื่อวาน
ไม่ก็ผมวัดให้ดูแล้วผมว่าปักนี่เนี่ยนี่คือรูปสระนะที่ผมปักไว้อ่ะผมก็บอกอย่างนี้ทางนี้มันก็ต้องใส่ดินด้วย ครับ
ไม่ใช่ที่เราพูดเมื่อวานนี่สองข้างเนี่ยให้ดินมันเยอะหน่อยแต่ตรงเนี้ยเอาให้มันถึงคันนาใส่ดินนิดหน่อยพอ เราคุยกันเมื่อวานน่ะ
ก็ก็ผมเดินวัดปักแล้วอ่ะผมก็บอกว่าตัวนี้นะครับก็ ป้าก็เออผมก็บอกแล้วว่านี่คือแนวสระก็โอเค
คือวัดนี่วัดให้เราดูเข้าๆเราเข้าใจอะนะเมื่อวานฉันก็ชี้ให้เธอดูอยู่ว่าตรงนี้เอา
ก็ผมบอกแล้ว ครับ
เอาดินขึ้นนิดหน่อยใช่ไหม
โอเคครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะขุดมาให้ถึงนี่อีกก็ได้ครับไม่มีปัญหา
มันก็นิดเดียวเอง ก็ให้เขา ถึงนี่เลยมันจะได้กว้างหน่อยใช่ไหมแล้วตรงนั้นนะก็เอาแค่นั้นเหรอ
ครับ ครับครับ ตรงนั้นก็แค่นั้นแหละครับ ตรงนั้นอ่ะ
เธอก็
ก็ผมก็บอกแล้วว่านี่คือแนวสระนะที่ผมปักไว้ให้สี่มุม
คือ เออที่ ใช่ที่เธอทำอ่ะ
อ่าผมก็เดินก้าวให้อ่าขนาดนี้นะครับแล้วผมก็คิดคำนวณให้ผมก็บอกแล้ว
ฉันว่าเธออ่ะทำคือทำให้เราดูคร่าวๆ
ครับ
เราไม่คิดว่ามันจริง
เอา
ทีนี้เราคิดว่ามันจริงคือตรงนี้ฉันก็บอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าขนาดนี้ไม่ต้องเอาดินขึ้นมากหรอกนิดหน่อย
โอเคไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีปัญหาถ้าถ้าป้าว่าไม่อยากได้ครูตรงนี้ผมจะขยับมาให้นี่อีก
ใช่ไหม โอเคโอเค
ครับไม่ยากตัวนี้ไม่มีปัญหา
เออ เออ
ครับ เนาะแต่ตัวนั้นน่ะถ้าป้าจะเอาเข้าไปอีก มันก็จะเป็นเล็กนิดเดียวครับพอมันพังขึ้นมาป้าจะทำยังไงอะ ตัวนั้นคือตัวนั้นน่ะพอดีแล้วมันดูสวยแล้ว
ฉันอยากได้เข้าไปอีกเพราะว่าฉันปลูกกระท่อมจะไม่ได้ปลูกบ้าน
คุณป้าอยากจะเอาเข้าไปอีกก็ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าที่ผมคุยกับคุณป้าผมวัดตรงนี้ไปตรงนี้แล้วผมก็คิด ค่าขุดให้คุณป้าโอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้ป้าจะเอาขยับมานี่ผมก็โอเคให้เนาะ
โอเค
ครับผมก็ได้ได้แค่นี้ครับ
อืม
เนาะเพราะว่าเราผมก็ว่าผมก็คุยกับป้าเรียบร้อยแล้วนะว่าเออขนาดนี้นะนี่นะที่ขุดน่ะเราก็ตกลงราคากันแค่นี้ เนาะที่ผมก็เดินปักไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ปักนะผมปักให้ดูอยู่เนาะ ครับ การขุดอ่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ปักให้ผมปักให้คุณป้าดูอยู่
แล้วเธอไม่บอกเขาด้วยบอกเขาให้เขามาถึงนี้นะ
ครับ เพราะว่าไม่ได้ปักเออคุยแต่ปากผมผมไม่ว่าอะไรหรอกแต่ผมปักให้ดูป้านี่นะนี่คือคือแนวสระนะป้าก็โอเค อ่าผมก็คิดคำนวณราคาให้
ฉันที่ฉันดูอ่ะ
ครับ
เหมือนเธอทำเหมือนมันทำแผนที่ให้เราดูก่อนอย่างเงี้ยแต่เราว่ายังไม่จริงแต่ที่นี่เราบอกว่าอันเนี้ยเธอเอาเข้าใจนะตรงนี้เราทำแล้วนะ
อ๋อ ครับ ครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรถ้าไม่เอาครูใหญ่ผมก็จะให้ขยับมานี่ให้
แต่ตรงนี้
เปะนี้นิดเดียวไม่เป็นไร
ฉันเลยอยากให้เขามาให้ให้มันเหลือแค่นี้พอนะ
ครับ
แล้วเธอนะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือเปะดิน
โอเค
ครับ
โอเคโอเค
นี่คือเปะดินสระมันก็จะอยู่ประมาณนี้
เอา
สระมันก็ต้องมีเบิร์มดิป้า ป้าไม่ให้มีเบิร์มมันก็พังกันดิมีเบิร์มแบบนั้นเห็นไหมนะ แล้วแล้วแต่ป้านะ <laughs> ถ้าป้าไม่เอาเบิร์ม
ก็ก็เอาดินใส่มาแค่นี้ แล้วมีน่ะตรงนี้มันขอบสระโอเคนะ
เอา มันจะพังนะดิ
มันไม่พัง อะไรพังสระพังเหรอ
สระน่ะ ครับ
ไม่นานเลย
แล้วที่นี่ของใครนานี่
ของค่อยนี่แหละ
ของป้า
เออ
เอาไม่เป็นไรถ้าป้าจะเอาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ
แล้วขอบมันอ่ะให้ที่ ขอบสระนะที่ที่มีน้ำนะตรงนี้นะเอาตรงนี้เนาะ
ผมป้าจะเอาสระตัวนี้ขอบตัวนี้
อืม
แล้วผมถามนะว่าดินตัวนี้ป้าจะเอาไปไว้ไหนเอา
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปบ้านฉันก็ได้
โอ้เอาไปไม่ได้หรอเอาไป เอาไปบ้านป้าน่ะ
แล้วอันนี้ก็มาถึงนี่
ตัวนี้ก็มาถึงนี่ครับ
ใช่ไหม อืมมาถึงนี่
แต่ดินตรงนี้น่ะยังไงมันก็ต้องมาใส่ตรงนี้ด้วย
โอเค
ป้าจะให้ใส่ทางไหน
ให้ โอเค ฉันก็อยากให้ดินมันมาตรงนี้เยอะๆ
มันยากนะป้าพูดอะมันง่ายอยู่แต่คนทำอะทำยาก
เข้าใจอยู่แต่ว่า เราไม่เข้าใจ
แล้วป้าก็ดูที่วางดินตรงนี้ดินนี่มันก็เหลืออยู่แล้ว
อืมอืม
ดินตรงนี้มันก็ใส่นี่มิแต่ใส่สูงๆอะไรงั้นน่ะ
อืมก็
ถ้าป้าไม่เอาดินนี้ไม่เอาใส่ทางนี้หน่อยใช่ไหมล่ะ
ฉันปวดหัวกับเธอเนาะ เพราะว่าฉันก็อยากได้ให้มันกว้างหน่อยสารใช่ไหมที่เราว่าตรงเนี้ย
ผมทำให้ได้สระกว้างอ่ะแต่คุณป้าให้ผมเอาดินนี้ไปวางไว้ตรงไหนครับถ้าไม่ให้วางไว้ทางนี้
อืม อืม
ป้าน่ะป้าน่ะเข้าใจไม่เข้าใจผมไม่ใช่เข้าใจคนขับ
ไม่เข้าใจดิน
ครับไม่เข้าใจว่าดินน่ะต้องเอาไปวางไว้ทางนี้
โอเค เออวางไว้ทางนี้ด้วยเพราะนานี่ก็เป็นนาเราแหละ
มันก็ต้องวางไว้ทางโน้นด้วย
โอเค
ครับเพราะว่าดินมันเหลือป้าก็ดูเห็นไหมดินตรงเนี้ย ให้วางมานี่ เออถ้าถ้าถ้าให้วางทางนี้สูงสูงหน่อยก็โอเคอยู่ ก็จะถ้าเหลือนิดหน่อยก็ค่อยวางมาทางนี้
คือทำให้สวยอะแล้วกันนะ นะ
ครับ
ตรงนี้ก็เอามาที่เท่าที่เท่าเราพูดอะนะ
ครับ
อืม
ก็นั่นน่ะก็สระก็แนวสระก็แบบนั้นแหละ
โอเค โอเค
แต่ถ้าถ้าป้าจะให้เอาดินไปบ้านมันก็
ไม่เป็นไร
ก็ก็ไกล
เออรถเยอะอะไรอะไรไม่รู้ ก็อยากได้สักห้ารถแหละเพราะว่าบ้านเราก็ใส่ดินอยู่มันยังไม่พอเท่าไหร่
ทำไมผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนี้ไม่ให้วางดินเยอะเนี่ยทางเนี้ย
ก็อยากให้มันติดคะนาในเธอ ใช่ไหม
ถ้าถ้าป้าอยากให้ติดคะนาก็ต้องวางดินมาทางนี้
คือ ถ้าไม่ใช่ถ้าเธออยากให้วางดินเยอะ ก็ไม่เป็นไรก็วางไป
ครับ
วางไปเลย
ครับ
อืม
มันก็ต้องวางนะเพราะว่าทางนี้มันก็ วางดินมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่
อืมแล้วก็ให้มัน เสมอกันแหละเนาะ
แต่ถ้าวางตรงนี้หมดก็โอเคทางนี้ไม่ต้องวาง เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคนขับก่อน ครับ
แล้วทางนู้นล่ะ ทางนู้นก็ไม่หมดเหรอ
ทางโน้นไม่หมดแล้วทางโน้นขึ้นไปเกลี่ยมันก็พอดีแล้วครับนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ขึ้นไปเกลี่ยก็พอดีแล้ว
เอาตรงนี้ก็วางได้แต่ให้จับมันมาแค่ที่เราบอกเธอนะ
ครับครับครับเอามาชิดขอบคันนา
อืม อืม แล้วทีนี้ ฉันจะเจาะตรงนั้นน่ะเอาทางน้ำไหลเพราะที่ตรงนั้นเขาถมท่อฉันแล้วนะ
ครับ
เออเราก็ไม่อยากว่า ทีนี้เราจะเจาะใหม่ เราจะวางท่อ
อ๋อไม่ยากครับเจาะให้ได้อยู่ครับตรงนั้นอ่ะไม่ยากเจาะตรงมุมทางลงใช่ไหม
ได้ไหม เออ ไม่ไม่ไม่มาเจาะตรงนี้ตรงนั้นมันมีท่ออยู่แล้วที่นี่มันไปทำซ้ำกันเพราะว่า
เจาะเจาะตรงไหนป้าเจาะตรงไหน
เนี่ยตรงตรงกลางกลางหน่อย กลางกลางหน่อย
กลางกลาง
เออเจาะแล้วก็วางท่อสองท่อ
วางวางท่อไปทางไหนครับป้า
วางท่อไปนาบ้านนี้ ถ้าไม่วางฉันก็ตายเพราะว่า
วางไปถนนนี้
เออน้ำมันออกไม่ได้ ได้ไหมล่ะเจาะได้ไหม
เจาะไอ้เรื่องเจาะเจาะได้ครับมันไม่มีปัญหาหรอก
แล้ว ก็วางท่อแล้วเราก็กลบดินที่นี้รถมันก็วิ่งได้เหมือนเดิม
ครับ ก็ ผมเจาะให้ได้แต่ป้าก็ต้องหาท่อมาวางแล้วก็
ใช่ฉัน
กบเองเลย
ถ้าคุยกับเธอรู้เรื่องแล้วฉันจะไปสั่งท่อมาวาง
ท่ออะไรครับ
ท่อใส่น้ำมาสิท่อให้น้ำมันไหลออกอ่ะ
ป้าเอาท่อ พี วี ซี เลยเด้อ
ใหญ่แค่ไหนท่อ บี พี ซี
เอาท่อใหญ่แปดนิ้วอ่ะ ครับ มันดีกว่ามันเส้นเดียวน่าจะเส้นเดียวเลยนะนี่ แต่ถ้าป้าจะใส่ท่อปูนป้าไม่ได้ยาแนวมันจะทะลุ
เหรอ
ครับ
เอามาได้เส้นเดียวใช่ไหม
ไม่มันได้เส้นเดียว
แปดแปดนิ้ว แปดนิ้วมันขนาดไหนต้นไม้ ขนาดไหน
น่าจะขนาดเนี้ย ครับ ถ้าป้าจะสั่งท่อปูนมานะ ไม่ได้ยาแนวปุ๊บพอน้ำเข้ามามันจะเซาะดินทะลุ ครับ
อืม
มันจะรั่วตรงกลางนี่แหละ
อืมอืม
นี่ไม่ดินเนี่ยมันถ้าเกลี่ยไปมันก็จะเสมอดินเก่าเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเกลี่ยไปมันก็จะเสมอดินเก่านี่เลย มันเนี่ยมันพอดีแล้วถ้าคุณป้าจะให้ขยับมานี่อีกอ่ะมันจะติด พื้นที่มันจะน้อย ที่ดินอ่ะ
มามาดูหน่อย
นี่ดิตรงนี้ก็มีท่อไม่ใช่แล้วนี่
ไม่มีท่อน้ำนี่เขาขุดให้มันไหลลงเฉยๆน้ำมันล้น ตรงนี้ก็ไม่มีท่อตรงนั่นแหละมุมนั่นแหละมันมีท่อทีนี้ว่า เนี่ยอยากให้ทำตรงเนี้ยตรงนี้มัน
ตรงเนี้ยนะ
เออตรงนี้มันมันน้ำทางเก่ามันมันจะไหลง่ายกว่า
อืม ครับ
เหรอเอาท่อ บี บี ซี อ่ะ
ท่อ พี วี ซี เลยครับนี่เส้นเดียวเลยจบเลย
อืม
ไม่ต้องใส่ท่อปูนครับ
เอาเราจะได้ไม่ลำบากเลยเนาะเพราะว่าบ้านฉันมันมีแต่ผู้หญิง
ใช่ ท่อ พี วี ซี มาก็วางเลย
อืม
ยาวเลยนี่เอาแค่เอาแค่แปดนิ้วก็พอแล้วครับ
แปดนิ้วเนาะ
ทันอยู่ ก็ประมาณต้นยูคานี่แหละ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยป้า
แปดนิ้วประมาณประมาณ สองเมตรเลยเท่าไหร่
หกเมตรเลยเส้นหนึ่งเลย
หกเมตร
ครับเส้นหนึ่งเลยมันเป็นหกเมตรยาวมาเลย ครับ
แล้ว แล้วแล้วตรงนี้มันยาวแค่ไหนอ่ะแต่ว่า
นี่มันก็ประมาณสี่เมตรเองนี่
เหรอ
ใช่ นี่กว้างประมาณสี่สี่หรือสามเมตรนี่แหละ
หกเมตรเรามาตัดเองเหรอ
ไม่ไม่ต้องตัดหรอกเออเอาเอามาวางดูก่อน เดี๋ยวยังค่อยตัด
อืมไม่ตัดไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะยาวไปทางนา
มันมันมันหกเมตร เดี๋ยวผมวัดให้เลย ป้าจะซื้อมาห้าเมตรก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สามเมตร
เนาะ
เอาสักสี่เมตรไป
สี่เมตรเนาะเอาจากตรงนี้ไปเลยเนาะ
ครับ ครับเอาสักสี่เมตร ท่อมันหกเมตร ให้เขาตัดออกสองเมตร
เราว่าเราเราฝังไว้เลย
ครับ
แต่ทีนี้หาแผ่นปูนมาปิดเอาเนาะ
ใช่ครับปิดข้างหน้าเอาครับ เพราะถ้าท่อท่อปูนอ่ะถ้าป้าเอาเอาสัก ไอ้ท่อ เอ้ยมันมีท่อนั้นนี่ท่อใยไฟเบอร์ หน้าเป็ดมีอยู่
ท่อปูนน่ะเหรอ
ครับ
มันไม่แตกนะ
ไฟเบอร์ แต่เอาพลาสติกลีแล้ว
เนาะ
พี วี ซี อ่ะ
เปลี่ยนได้แล้วกันเนาะ
ครับ
เรามาเจาะ
พี วี ซี ดีสุดแล้ว
เออเจาะหน่อยนำร่อง เพราะว่าเราขุดเราก็เหนื่อยมีแต่ผู้หญิง มันเหนื่อย
ครับขุดผมขุดให้ได้ไม่ยากหรอกตอนนี้เดี๋ยวเสร็จตรงนั้นเดี๋ยวผมจะขุดให้
ตรงนี้แถมไหม
ครับ
เออ
แถมอยู่
โอเค
แถมอยู่แต่ซื้อ
ไม่เป็นไรอุปกรณ์เราซื้อเอง
อะไรมาให้กินหน่อยก็ได้
โอ้โห ไอเตอร์ที่เอาเปรียบกันนี่เนาะนี่ก็แพงกันนี่เนาะ
<laughs> เอาคุณป้าผมก็ทำให้ฟรีเลย ก็ผมก็ทำไม่ได้คิดเงินให้เนาะ
โอเค
ถ้าคุณป้ามีใจก็ซื้อ
ไม่เป็นไร
เอ็มลงเอ็มร้อยมาให้เด็กมันกินหน่อยไป
อืมไม่เป็นไรอย่างนั้น ถึงก็ไม่ทำเราก็ให้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าเอาวันนี้เสร็จไหมนี่
เสร็จครับเสร็จเสร็จเสร็จ
เนาะ เดี๋ยวเราจะได้ไปซื้อท่อมาใส่
ป้าไปซื้อท่อมาเลย
เดี๋ยวเราโทรบอกให้ลูกเราไปซื้อ
ครับ
แปด แปดนิ้วเหรอ
แปดนิ้วแปดนิ้ว
เออ
ครับ
โอ้ บี บี ซี ฮะ
ครับผม
ความจำยังไม่ค่อยดี
ครับ โทรศัพท์เข้า